อ้าวเป็นไร
ช่วงนี้ไม่รู้เป็นไรไม่ค่อยสบาย
จริงเหรอหนีต้องลาพักร้อน
คือคิดว่าน่าจะติดไวรัส
ติดไวรัส
จากมือถือ ไม่รู้เป็นอะไรช่วงนี้
ตายละคุณนี่มุกจีบสาวเปล่าเนี่ย
<laughs> คือตอนนี้เนี่ยไม่รู้ว่าโทรศัพท์มันจะติดมาที่เราได้หรือเปล่าไม่รู้อะ
ติดไม่ได
เราไม่ได้ใช่ไหม
้ คนละไวรัสคนละสายพันธุ์กัน
อ๋อแต่พูดได้เลยว่าตอนนี้เนี่ยไวรัสระบาดมาก
ค่ะ ค่ะ
จากมือถือ
ในมือถือใช่ไหม
โดยเฉพาะระบบ Android
โอ้โหแต่นี้ไม่ใช่ Android
ก็เป็น iOS นะครับตอนนี้ระบาดมากเขาก็หาวิธีการแก้ไขกันอยู่
ค่ะ มีวิธีแก้ได้ด้วยเหรอ
ก็หนุ่มคนนี้เขาแนะนำได้ทุกทีอ่ะ
โอ้เขาทำได้ทุกอย่างเลยนะเกี่ยวกับไอทีเดี๋ยวต้องไปติดตามวิธีการแก้ไวรัสจากในบอม
ใช่
IT Refresh นะคะ
ช่วยแก้หน่อยไม่งั้นผมอาจจะอาการทรุดเพราะว่าติดทุกวันใช้ทุกวัน
เอาไปติดคนที่บ้านด้วยนะ เดี๋ยวติดตามได้ในช่วงนี้นะคะแล้วก็เราสองคนและทีมงานลากันไปเลยนะคะเดี๋ยวให้คุณเทพกิจไปรักษาตัวก่อนสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
มือถือเดี๋ยวนี้ติดไวรัสมัลแวร์กันเยอะมาก บางคนงงว่ามัลแวร์คืออะไร มัลแวร์ย่อมาจาก malicious software คือซอฟต์แวร์ที่มีอันตรายต่อคอมพิวเตอร์ เกิดจากการเขียนโค้ด programming ที่สร้างขึ้นมาเพื่อขัดขวางการทำงาน หรือเข้าแทรกซึมแอบขโมยข้อมูลของ user และส่งกลับไปให้แฮกเกอร์ผู้ที่สร้างมัลแวร์นั้น ซึ่งปัจจุบันนี้มัลแวร์ได้ถูกดาวน์โหลดไปในมือถือ Android กว่า 10 ล้านครั้งแล้ว ทั้งนี้เรียกว่าเป็นสถิติโดยประมาณ ซึ่งอาจจะสูงกว่านี้ แต่อย่างไรก็ตามมัลแวร์ก็ได้สร้างความเดือดร้อนให้กับผู้ใช้มือถือ Android เป็นอย่างมาก มาดูกันว่าข้อสังเกตว่ามือถือคุณติดมัลแวร์หรือไม่ ดังนี้ครับ ข้อแรก แบตมือถือของคุณอยู่ดีๆ ก็ห่วยลงมากเลย แบตหมดเร็วผิดปกติ โดยที่แบตคุณยังดีอยู่ ไม่ได้เสื่อมสภาพแต่อย่างไร อาจจะมีมัลแวร์ทำงานอยู่เบื้องหลังก็เป็นได้ อันนี้เป็นข้อสังเกตแรก ข้อสังเกตที่ 2 สายหลุดบ่อยจัด อันนี้ตรวจสอบยากนิดนึง เพราะมีบางค่ายมือถือก็อาจจะทำสายหลุดได้บ่อย ถ้าเกิดมีสายหลุดบ่อย อาจเป็นไปได้ว่าระหว่างที่คุณคุยโทรศัพท์อยู่นั้นมัลแวร์อาจจะพยายามที่จะทำงานไม่ว่าจะเป็นการดักฟังหรือดักข้อมูลต่างๆ ในระหว่างการโทรก็เป็นได้ อันนี้ก็น่าสงสัย อาจจะต้องตรวจสอบสิ่งต่อไป ค่าใช้จ่ายรายเดือนบานปลาย โดยเฉพาะในส่วนของ SMS ตรวจสอบในบิลของคุณว่าบิลที่มีราคาสูงขึ้นผิดปกติ เป็นการส่ง SMS ออกไปเบอร์ประหลาดหรือเปล่า ทำมือถือเติมเงิน ก็เงินหมดแน่ๆ ต่อจากนั้นมัลแวร์ไม่ได้จัดการแค่ SMS แต่มัลแวร์ยังมาช่วยใช้อินเทอร์เน็ตของคุณด้วย อินเทอร์เน็ตที่คุณถูกจำกัดอยู่เดือนละ1กิก2กิก3กิกก็แล้วแต่ มัลแวร์บางตัวมีการขโมยข้อมูลภายในเครื่องของคุณ แล้วทำการอัปโหลดผ่าน Data ของคุณผ่านอินเทอร์เน็ตของคุณกลับไปสู่เซิร์ฟเวอร์ของแฮกเกอร์ผู้สร้างมัลแวร์นั้น ซึ่งเป็นอันตรายอย่างมาก เพราะอาจจะหมายถึงการถูกขโมยข้อมูลว่าจะเป็นรูปภาพคลิปไฟล์ต่างๆ หรือว่าข้อมูลส่วนตัวอย่างเช่น contact ต่างๆของคุณอีเมลต่างๆของคุณสำหรับข้อสุดท้ายอันนี้ใครใช้ PC อยู่คงรู้กันดี เมื่อ PC ติดไวรัสหรือมัลแวร์จะเกิดอาการกระตุกเกิดอาการทำงานช้า เนื่องจากว่ามัลแวร์นั้นเข้าไปสิงสถิตอยู่ในเครื่องทำให้เครื่องเนี่ยไม่สามารถทำงานได้ จากการที่ไปแย่ง CPU ในการใช้งาน มือถือก็เช่นกัน เดี๋ยวนี้มือถือเป็นเสมือนคอมพิวเตอร์ขนาดเล็ก ถ้ามัลแวร์เข้าไปก็จะมีการถูกแย่งการใช้งาน CPU ได้ จะทำให้เครื่องร้อนขึ้น เครื่องอืดลง คุณก็จะทำอะไรไม่ได้เลย จุดนี้คุณตรวจสอบได้ด้วยการดูว่าในแรมมีการทำงานอะไรอยู่บ้าง ใน list ของแอปพลิเคชันที่ทำงานอยู่มีอะไรบ้าง ลองลบดูให้หมด ยังดูว่าปัญหายังอยู่หรือไม่ ถ้ายังไม่ คุณโดนมัลแวร์ตัวร้ายเข้าแล้วล่ะ วิธีการจัดการมัลแวร์ตัวร้ายมีไม่กี่วิธีทางรอดคุณน้อยมาก ขั้นแรก ลบแอปพลิเคชันประหลาดประหลาดทิ้ง ถ้าคุณสงสัยว่าคุณเพิ่งโหลดแอปนั้นมาไม่นานแล้วมันเกิดอาการนี้ลองลบทิ้งก่อน ดูซิว่ามันหายหรือเปล่า บางทีไม่หายเพราะว่าแอปพลิเคชันนั้นมัลแวร์เก่งมาก ฝังตัวลึกเข้าไปถึงข้างในเลยทีเดียว เรียกว่าเป็นเสมือนมะเร็งเลย เหลือทางเดียวแล้ว Factory Reset ครับ เรียกว่าเป็นการล้างเครื่องห้องเครื่องทุกอย่างหมดเลย อะไรก็ไม่เหลือข้อมูลก็ไม่เหลือ ดังนั้นก็backup รูปภาพอะไรต่างๆ เก็บเอาไว้ก่อน แล้วทำการ Factory Reset เริ่มขึ้นใหม่ นอกจากนั้นแล้วการเลือกการโหลดแอปพลิเคชันต้องระวังถึงแม้ว่า Google Play Store จะมีตัวดักจับมัลแวร์ในแอปต่างๆ แล้ว ซึ่ง Google ได้ delete ไปเกือบแสนแอปเมื่อไม่นานมานี้ คุณก็ต้องระวังดูแอปดีๆ แอปอะไรที่ชอบเขียนว่าไวรัสฟรีไวรัสฟรี แจกไวรัสฟรีหรือเปล่าครับ อันตรายนะ พวกเขียนพวกนี้มาถึงบอกเอ้ยเราไม่มีไวรัสไม่มีไวรัส มันดูโฆษณามากเกินไป คุณสังเกตได้แอปพลิเคชันดีๆ ยกตัวอย่างอย่าง Evernote เขาไม่มาเขียนบอกคุณว่าไวรัสฟรีเขาไม่ต้องเขียนเพราะแน่นอนอยู่แล้วเป็นบริษัทใหญ่ ดังนั้นการดาวน์โหลดแอปของคุณก็ดูว่าหน้าตาแอปน่าจะน่าเชื่อถือได้ ดู description หรือรายละเอียดการเขียนดูน่าเชื่อถือหรือเปล่า ขอให้คุณทุกคนชาว Android ใช้มือถือกันอย่างระวัง แล้วก็ไวรัสฟรีครับ ไม่มีไวรัสติด